สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จอยก็มาร้านไทยอีกเนาะเพื่อนๆเนาะร้านไทยในเมืองลีดจ้ะของเขามาลงเมื่อวันอาทิตย์จ้ะวันนี้ก็วันจันทร์เนาะของก็โอ้โหเต็มเลยจ้ะมีใบตอง มีทุเรียน มีขนุน มีระมุด แล้วก็ลังสาดหรือเปล่าก็ไม่รู้ลูกแดงๆจอยก็ไม่รู้เนาะ น่าจะผลไม้เยอะแยะจ้ะแก้วมังกรมะม่วง เยอะแยะ มากมายจ้ะแต่ราคาเท่าไหร่ต้องถามเจ้าของร้านเขาเองนะถ้าใครมาในเมืองลีด เพราะว่าเขาไม่ได้ติดราคาเอาไว้จ้ะจอยเลยไม่รู้เนาะว่าราคาเท่าไหร่ชะอมก็มีจ้ะนะอยากจะรู้ว่าราคาเท่าไหร่ถามเจ้าของร้านจ้ะเพราะบางอย่างเขาต้อง ชั่งกิโลขายเพื่อนๆเนาะเขาขายเป็นกิโลจ้ะเขาจะชั่งกิโลขายขายเป็นกิโลเนาะ มีนี่จ้ะมะเขือพวงก็มีจ้ะสดๆเลยจ้ะมะเขือพวง แล้วก็สตอแกะเม็ดจ้ะนะที่เขาแกะเม็ดเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะมีกระถินแกะเม็ดจ้ะแล้วก็กล้วยจ้ะกล้วยเขาจะชั่งเป็นโลนะเพื่อนๆนะจอยไม่รู้จ้ะว่าโลละเท่าไหร่นะเพื่อนๆอยากรู้อยากอะไรก็ต้องถามแม่ค้าอย่างเดียวจ้ะ นี่จ้ะกระถินพร้อมกิน อันนี้ก็มะเขือตอแหลมะเขือขืนมะเขือเปราะจ้ะนะ ไม่มีราคาติดนะเพื่อนๆนะอยากอยากจะซื้ออะไรก็ต้องถามแม่ค้าเอาจ้ะ อันนี้ก็พวก ขึ้นช่ายมะละกอก็ขายเป็นโลจ้ะโลละเท่าไหร่ไม่รู้จ้ะเพราะว่าจอยไม่เคยซื้อเนาะ แล้วก็แม่ค้ายุวุ่นเขาจัดของอยู่จ้ะ พริกก็มีจ้ะนะจอยจะไปเรียกถามเขาก็ไม่ได้นะตอนถ่ายคลิปเพื่อนๆเพราะว่าเขาก็ทำงานกันนะเพื่อนๆนะ ถ้าใครอยากจะซื้ออะไรเงี้ยต้องถามเขาเอาจ้ะนะ เราก็ถ่ายคลิปขออนุญาตเขาถ่ายคลิปเราจะมานั่งซักราคาเขาไม่ได้จ้ะเราไม่ได้ซื้อกระชายแล้วก็สตอนะมีหลายอย่างจ้ะมะม่วงมะม่วง นี่จ้ะหัวปีก็มีอันนี้คะน้าจ้ะ นะคะน้ามาจากเมืองไทยทุกอย่างมาจากเมืองไทยหมดนะเพื่อนๆนะผักโซนนี้ในร้านไทยเนี่ย คือมาจากเมืองไทยหมดจ้ะหัวปีก็มี เอามากินกับผัดไทยเนาะเพื่อนๆเนาะไม่งั้นก็หัวปีทอดอร่อย นี่จ้ะสตอแบบที่ไม่แกะเม็ด อันนี้ก็ใบเตยจ้ะ อันนี้ก็โซนผักของเขาผักชีใบเลื่อยจ้ะ ผักชีใบเลื่อยมีทุกอย่างจ้ะนะราคาข้าวของก็ต้อง แพงตาม ตามค่านำเข้าเพื่อนๆค่าภาษีเนาะ บางคนบอกว่าแพงจังน้องจอยไปซื้อทำไมอย่างเงี้ย มันแล้วแต่คนนะคุณไม่ซื้อก็ไม่ต้องซื้อจ้ะจอยจะกินเนาะจอยใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เนาะจอยก็ต้องกินจ้ะจอยไม่สามารถที่จะไปหอบหิ้วมาจากเมืองไทยได้เนาะ อันนี้ก็คือไอ้นี่จ้ะผักขยงจ้ะนี่ผักขยง ผักขยงก็มีอันนี้เขาเรียกว่าต้นคูนเหรอเพื่อนๆที่ก้านคูนนะจ้ะ หรือทูนนี่แหละอันนี้สายบัวจ้ะนะ แล้วก็พริกไทยสดพริกไทยอ่อนเขาเรียกกันเนาะบ้านเรา จ้ะมีเยอะแยะมากมาย ดอกแคก็มีจ้ะใครชอบกินแกงส้มดอกแคก็มีเนาะ ถ่ายแล้วถ่ายอีกเดิมๆจ้ะ แต่วันนี้เห็นของมันลงเยอะไงจอยก็เลยถ่ายเนาะ ให้ทุกคนได้ดู อันนี้ก็รากผักชีจ้าอวบๆเลยเพื่อนๆ นี่ก็ตะลิงปิงจ้ะนะ แพ็คเท่าไหร่ไม่รู้จ้ะ อย่างที่บอกทั้งคลิปนั่นแหละจ้ะ ให้ถามแม่ค้าเอาใครจะมาซื้อ อันนี้ก็มังคุด นี่จ้ะ อย่างที่เห็น โซนนี้ก็จะเป็นพวกเส้นหมี่สดจ้ะ เส้นก๋วยเตี๋ยวสดนั่นแหละ อันนี้ก็มะขามแช่อิ่ม แล้วก็อะไรแช่อิ่มก็ไม่รู้ลูกนั้นน่ะ อันนี้ก็ไตปลาสำเร็จรูปพร้อมกินจ้ะ นะ กระปุกละเท่าไหร่ก็ถามเขาเอา เนี่ยราคาจ้ะ เห็นไหมน่ะ ก็ประมาณนี้จ้ะ เต้าหู้จะเยอะอยู่จ้ะ ขนมไทยก็มีจ้ะนี่ ขนมละช่อง แล้วก็ขนมไอ้อะไรฟินๆอะไรสักอย่างนี่แหละ นี่น้ำปลาร้าหลากหลายจ้ะ แล้วก็ปลาหมึกแห้ง พวกโซนปลาแห้ง ปลาหมึกแห้ง เนี่ยจ้ะ มีไหม มีสุนารี มีหม่ำ มีพิมมี่พายอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยจอยจะมาซื้อของวันนี้จอยจะมาซื้อขนมจ้ะนะ อันนี้โซนขนมขบเคี้ยวทั้งนั้นนะเพื่อนๆ ที่จอยมาจอยจะมาซื้อขนมขาไก่เนี่ยจ้ะ มันอร่อยมากเพื่อนๆจอยติดใจจ้ะ จอยเลยมาซื้อเยอะเลยวันนี้ มันใกล้จะหมดแล้วจ้ะ ไม่รู้เขาจะเอามาขายอีกไหม โกแก่ก็มีจ้ะ มีทุกอย่าง ซิ่งไฮ้ก็มี ขนมขบเคี้ยว นี่ ทุเรียนจ้ะ ทุเรียนกวน เขาก็ขายเท่าไหร่สามปอนด์กว่าๆมั้งเนี่ย เนี่ยจ้ะ แพงนะเพื่อนๆ เมืองไทยก็ยังแพงอะเนาะ เท่าไหร่บ้านเราที่ที่เมืองไทยอะ ถ้าคิดบวกไปคิดบวกลบอะไรไปอย่างเงี้ยมันก็ราคาไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกเพื่อนๆเอ้ย อันนี้ขาไก่อันนี้จะเค็มจะไม่อร่อยเท่าอันที่เป็นปี๊บจ้ะ อันเป็นปี๊บจะอร่อยกว่า พวกน้องๆทำงานในนี้เขาบอกจอยอะจ้ะนะ ว่าซื้อลองซื้อไปกินพี่จอยอร่อย เบนเทนจ้ะ ขนมขบเคี้ยวบ้านเราเนี่ย ทุกอย่างจ้ะ ราคาเขาจะแปะเอาไว้อยู่เพื่อนๆ ตรงนี้โซนขนมขบเคี้ยวอะหรือพวกซอสพวกอะไรเขาจะติดราคาไว้อยู่จ้ะ จอยก็มาหาซื้อในสิ่งที่จอยต้องการแหละจ้ะวันนี้ ขนไปห้ากระปุกเลยเพื่อนๆนะ ได้ละ เดี๋ยวก็หาดูของอีกนิดหน่อยจ้ะ ดูสิกุนเชียง แล้วก็แหนม หมูยอ นี่ หมูยอ ลูกชิ้น ลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นหมู ไส้กรอกอีสานจ้ะ
โทษที ไม่ให้อภัย ไม่ให้อภัย
ก็จะมี นี่จ้ะ ใบมะกรูดแช่แข็งนะ หายใจไม่ทัน แผ่นปอเปี๊ยะ แผ่นเกี๊ยวนี่ แผ่นเกี๊ยว ปอเปี๊ยะ นี่นี่ดู หอยจ้ะ อันนี้ปลาไหลอันนี้ หอย ปลาหมึก สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าทุกคน จอยมาร้านไทยจ้ะนะมาร้านไทยวันนี้
อ๋อโอเค
อู้เวียนหัวเมารถเพื่อนๆจอยเมารถเวียนหัวใหญ่เลย นี่ผักมาใหม่ๆนะเพื่อนๆนะผักทุกอย่างดูสิ จอยไม่รู้นะเท่าไหร่เขาชั่งโลขายเพื่อนๆเขาชั่งโลขายจอยไม่รู้ว่าเท่าไหร่ ก็ชั่งโลขาย แล้วก็มีไอ้นี่ด้วยนี่
เอาเวลคาวนาย
แก้วมังกรบ้านเรา ผัก ผักอันนี้ก็มีนี่อู้ผักขา เขาเรียกผักขาเนาะ บ้านเราหรือชะอม ชะอม กำเท่าไหร่ไม่รู้จ้ะ ถ้าใครจะซื้อต้องถามละราคากับเจ้าของจอยไม่รู้
ไป
จอยจะเอาตะไคร้เพื่อนๆเอาตะไคร้ เอาไปไว้ใช้ เอาไปสักสามกำ
เดี๋ยวพ่อใหญ่คนนี้เขามาเขามาได้รถไกลแล้วเด้อ
นะ
เออพอเครื่องไฟหรือว่าเจ้า
เอาไปสามกำ ของจอยอันนี้วางไว้ตรงนี้จ้า นี่หอยเชอรี่จ้ะนี่ หอยเชอรี่ ปลาไหล ปลากายปลาหมึกกุ้ง ปลาทูสด นี่ มะเขือมะเขือ มะเขือพวง ไม่รู้นะว่าราคาเท่าไหร่เพื่อนๆต้องถามเจ้าของร้านเขาเองจ้ะ เจ้าของร้าน เขาไม่ได้ติดราคาไว้ไง อันนี้ก็กล้วยกล้วยน้ำว้า หวีละสิบห้าปอนด์ประมาณนี้เนาะ กล้วยน้ำว้าเธอ สิบห้าปอนด์ ประมาณสิบห้าปอนด์นะจ๊ะนะกล้วยน้ำว้า ดอกแครก็มีของเพิ่งมาลงนะถึงเห็นเยอะนี่ ดอกแคร ราคาถามเจ้าของร้าน นะจ๊ะหรือถามน้องๆที่ทำงานในนี้ทุเรียนก็มีเพื่อนแต่ไม่ไม่ค่อยนึกอยาก นี่ทุเรียน ราคาเท่าไหร่ไม่รู้จ้ะอู้กิน
สิบเก้าห้าสิบค่ะ
สิบเก้าห้าสิบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ราคาสิบเก้าห้าสิบต่อกล่องจ้ะนะ อยากกินอะไรถามน้องก็เลยน้องเขาทำแฟนเพจอยู่ น้องเฟิร์นเนาะ นะติดถามน้องน้องปลาเลยน้องปลาจะตอบอย่างเร็วเลย อืม ก็ชั่งโลขายจ้ะนะ ผักปังนี่ผักปัง ผักปัง แล้วก็ไอ้นี้ก็ดอกเขาเรียกอะไรเนี่ย กันจอง เพื่อนกันจองจ้ะ <laughs> เพื่อนกันจองจ้ะนี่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 ผักชี จ้าผักชี อันนี้ก็โหระพาจ้ะ ไม่ใช่แมงลักเออแมงลักโหระพาที่ไหนล่ะ เออ <laughs> หัวเราะเอกหัวเราะเอก อืม กะเพรา โหระพา นี่แหละตั้งใจมาเอาไอ้ตรงนี้แหละเมื่อกี้เนี่ย อืม ผงลาบ ต้มยำต้มข่าไก่ น้ำพริก แกงกะหรี่ นี่อันนี้ มาทุกรอบก็ถ่ายทุกรอบอะเพื่อนๆเอ้ย
เอออันนี้เหมา
มันจะเงาะกระป๋อง ของกระป๋องจ้ะ ของกระป๋อง
น่าจะไปต่อ
เนาะ
คนนี้
น้องเขาก็รับออเดอร์ส่งไปรษณีย์จ้ะ น้องก็ค่อยๆทำไป เราก็วางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วจ้ะเพื่อนๆโอ้ยรถเมล์ก็ดีเลยมันเกิดอุบัติเหตุบนมอเตอร์เวย์ไง ขึ้นถึงบ้าน หิวก็เลยไปซื้อไอ้ขนมปังไส้ถั่วแดงในร้านจีนจ้ะนะเกือบสามปอนด์เพื่อนๆสองปอนด์แปดสิบ กล้วยนี่ก็ประมาณสองปอนด์จ้ะนะ หนึ่งปอนด์เก้าสิบเก้าพีจอยซื้อมาอยากกิน แล้วก็ซื้อ ไอ้นี่มา ช่วงเขาลดราคา นะเพราะว่ามันใกล้จะหมดอายุเขาก็เลยลดราคาจ้ะนะ จอยก็เลยซื้อมาเจ็ดสิบเก้าพีมั้งนะ คือจอยกินได้เพื่อนๆจะหมดอายุไม่หมดอายุกินได้หมดจ้ะ นั่นแหละซื้อมา แล้วก็ซื้อผงลาบมาสาม สามซองนะ ไม่บอกราคานะเพื่อนๆจำไม่ได้บางคนอยากจะรู้ อยากจะรู้ว่าราคาที่อังกฤษเท่าไหร่เขาจะมาเปรียบเทียบกับเงินไทยจอย จอยไม่มานั่งรีวิวเป็นราคาทุกอย่างนะเพื่อนเนาะคลิปมันจะยาวนะจอยก็จะมาบอกว่าราคาเท่าไหร่ของอังกฤษถ้าจำได้อันไหนจำไม่ได้จอยก็ไม่บอกเนาะเอาง่ายๆเอาสไตล์เอาความแบบว่า คนทำช่องอธิบายแค่นั้นเราเพื่อนๆเนาะจะไม่มานั่งคิดเป็นตัวเงินไทยตัวเงินเปรียบเทียบปวดหัวถ้าเปรียบเทียบนี่ไม่ต้องซื้ออะไรกินจ้ะเพราะอะไรก็แพงนะมันนำเข้าผงลาบยี่ห้อนี้จอยชอบแต่ยี่ห้อไหนก็อร่อยทั้งนั้นเลยถ้ามันมีเพื่อนๆเอ้ยเนาะ ได้อันนี้มาจ้ะ นี่จอยก็จำราคาไม่ได้หรอกเพื่อนๆ ได้มาเหมือนกันนะตะไคร้ ซื้อตะไคร้มาไว้ ที่ไปวันเนี้ย จะไปเอาไอ้นี่กันนี่ มันอร่อยเพื่อนๆใครอยากจอยจะแนะนำเลยนะเพื่อนๆนะ อร่อย อร่อยจนว่าจอยไปขนมาห้ากระปุกกับเพื่อนๆ กระปุกละห้าไอ้ละสี่ปอนด์เก้าสิบเก้านะ กระปุกละสี่ปอนด์เก้าสิบเก้าพี จอยไปขนซื้อมาใหญ่ทำไมขนซื้อมาเยอะนะบางคนบอกว่าไปซื้อทีละรอบก็ได้น้องจอยทำไมต้องขนมาเยอะ คุณยังไม่เข้าใจว่าบางบางทีของมันสามารถนำเข้าได้ บางทีนำเข้าไม่ได้บางทีมันขาดตลาดนะ ถ้ามันมีก็ซื้อมาไว้เลยเพราะว่าน้องเขาบอกว่าเหลืออีกไม่เยอะไงนะ เหลืออีกไม่เยอะจอยก็เลยขนมาไว้ อันไหนที่ชอบชอบจอยก็ขนมาเลยจ้ะนะเนี่ย จอยก็ขนมาเลยมันอร่อย นี่ ตาซีฟู้ดขาไก่ห้ารสนี่อร่อยมากนี่แหละที่ว่าไปลีดวันนี้คือจะต้องการไปเอาเนี่ยแหละมาห้าอันเลย นะ บางร้านก็ราคาจะไม่เหมือนกันนะร้านค้าในอังกฤษแม่ค้าแต่ละคนนะขายของราคาจะไม่เหมือนกันแต่ละพื้นที่นะบริษัทที่เขานำส่งเข้าส่งออกเขาจะคิดค่าภาษีนำเข้าไม่เหมือนกันมันมีหลากหลายไอ้นี่ บริษัทที่สามารถนำเข้ามาได้นะเพื่อนๆนะจะจะอธิบายให้ฟัง บางคนบอกร้านนั้นซื้อถูกร้านนั้นซื้อแพง เราไม่ได้ไปทำธุรกิจเขาเราไม่รู้เราก็ถ้าพอใจจะซื้อกินก็ซื้อถ้าไม่พอใจจะซื้อกินเราก็ผ่านๆไปเอานะเพื่อนๆนะจอยจะเป็นคนที่ว่าถ้าจะกินมีอะไรจอยก็จะซื้อ นะไม่ใช่ตัวเองรวยหรอกตัวเองจะจะเอาจะเอาความคิดตัวเองไปเปรียบเทียบเพราะเราไม่ได้ทำธุรกิจอย่างเงี้ยเราไม่รู้หรอกว่าเขา ค่านำเข้ามันเท่าไหร่นะค่าขนส่งเท่าไหร่นะ อยากกินก็ซื้อจ้ะนะเอาง่ายๆสบายใจเรานี่แหละ จอยเลยขนมาห้ากระปุกเลยเพื่อนๆนี่แหละที่ไปรีดวันนี้ที่ อยากไปได้ก็ไปเอานี่แหละ ของมักของจอยห้าอันเลยห้าก็ห้าปิ๊บเลยโอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย